องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบางยม อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย พามาดูพื้นที่จริงที่ต้องการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก รหัสสายทาง สทจุด ถถุงหกสามขีดศูนย์หนึ่งเจ็ด ชื่อสายทาง สายคลองยาง หมู่ที่ห้า ตำบลเมืองบางยม ขนาดความกว้าง ห้า เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร หนา ศูนย์จุดหนึ่งห้า เมตร หรือมีพื้นที่คอนกรีตไม่น้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร